คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ขี่ขี่รถคันใหม่มาแล้วจำบ่ได้ผู้ใดน้อวะ
ครับ โอ้ยบ่ทักบ่ทายกันเลยเนาะ
โอ้ย
พอไหวไผอยู่ถามกันก็
ว่าจำ
ครับ
พอไหวผู้พอไหวผู้ใดพอไหวอยู่
ว่าผู้ใดเพิ่นจักแล้วเพิ่นบ่รู้จักบ่เคยเห็นในขี่รถคันนี้
เอาซึ่งตอนนี้คุณพ่อก็ตื่นแล้วลุกแล้วนะครับ เป็นมือกำหนดการพอดีวันที่สิบสี่นะครับ
มาตามนัดตามหมายค่ะพี่น้อง
มาตามนัดตาม
เนาะพ่อ
ที่คุณพ่อนัดหมายเด้อคุณพ่อเด้อพี่น้อง FC ก็รอคุณพ่ออยู่นะครับ
คือมาเอาโชคเอาลาภ
มาเอาโชค
ครับ
แม่นพ่อ
เอาลาภ
เอาโชคเอา
แม่นแม่น
คุณพ่อครับ
ลาภนำ
นิดๆน้อยๆจากลูกจากหลานครับ
พี่เด้พี่
ส
โอ้ยบ่เปลี่ยนดอก
พ่อ
าธุ
บ่เปลี่ยนดอก
เออใส่ไข่
ครับ
ตามศรัทธา
อ่า
ตามศรัทธา
มือรวยมันมือรวยจังให้หลายเนาะ
ครับผม
วันนี้รวยดอก จังให้แม่หลายๆก็ได้
ครับ
จะได้เขียนยังใบมีคนเนี่ย
มีหนึ่งสองสามสี่สี่ห้าห้าค่ะพ่อ
เอาเอานำกันได้บ่
ได้น้ำกันก็ได้พ่อน้ำกันก็ได้
คุณพ่อย กยกรถก็ได้พ่อ
ยกรถก็ได้พ่อเขียนเราก็ยกรถค่ะยกขึ้นเลย
ยกใส่หน้าเอื้อกพ่อนะ คุณพ่อ มีเพิ่มเติมมีหยังก็เขียนลงให้หมดเลยเด้อพ่อเด้อ
โอ้ยเอาเมจิกให้ตาเนี่ยนะ
เออ
ครับ
บ่เปลี่ยนหรอก
มาไม่ใส่ค่ะเอาเมจิกเอาเมจิก
บ่ให้หลายตัวหรอก
เอาเม
ครับ
บนล่าง
จิกแดง
ล่างกับบนนี่จะไปให้
ดีแล้วพ่อ
มัก
หยังหลายตัว
ครับเอา
มักแต่บ่หลายตัวละพ่อ
เอาน้อยๆแฉนๆแจนๆรถคุณพ่อ
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสุผ้ารวยก็ลังไปเอาเมจิกแดงมาให้พ่อ
เอา
ฮะ
โอ้ยสูงกว่าหมู่หดต้น
อืม
สูงกว่าหมู่หลาย
เพิ่นมีประกาศนะทุกคนบ่
นี่
นี่
อยู่นี่
นี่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 สุภารวยเอามาให้คุณตา
นี่ครับ
เออ
หน่อย
เอาเจ๊แก้วแล้วเนาะ
จ้าเอาโจโจเลยพ่อเอา
ตกแจก บ่แล้วจักเที่ยวพอไหวนี่
บนล่างเด้อ
จ้าสาธุพ่อ
ประวัติเสกประวัติสูตรเลขวันนี้ เขามาสิหาสิบกว่าเที่ยแล้ว
โอ้ครับผม
อืม
บ่เคยพลาด
บอกเคยค่ะ
อืม
นะประวัติของแกเด้อ
ครับผม
จ้า
นี่สิบอกวันนี้ห้าสิบกว่าครั้งบ่เคยพลาด
โอ้ครับผมครับครับ
ประวัติของแกน่ะถูกว่าเนี่ยเลขว่าเนี่ยนะคือมันจะพลาดเสียงว่านี่เฮาก็บ่รู้จักเนาะ
ครับ
คือสิบ่พลาดดอกติแกเคยมาไหนแกก็จะไปทำนองนั้นล่ะ
ที่พ่อ ที่พ่อฝันดีอยู่ดอก
อืม เขาเคยมาไหนเขาจะไปทำนองนั้นตัว
ครับ
มันก็จะไปทางไปทางอื่นอยู่บ่เนาะคือสิบ่ไปดอกเนาะ
แม่นครับ
เอาล่ะ
เอาไฟหลอดนี่อยู่ไสเนี่ยเปิดให้พ่อตา
ไอ้ตัวนี้มันตาย
ไฟหลอดนี่ตายติพ่อ
แต่ก็นูดอกไม่แจ้งหรอก
เห็นอยู่ดอกพ่อ เห็นอยู่
อันนี้เราเรียกว่าลักเรียก
หลักเลขนะครับเลข
มันที่ว่าหยำห้องว่านี่แหละตัวเดียวมาสิจุดให้ตรงใช่ไหมเออนี่ท่านลักษณะมันตัวนี้เรียกคือว่ามันกันด้านทั้งเนี่ยที่เก่าล่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิประกบคู่ให้เด้อ
ครับ
อืมคือทรงมืดจัง
เนาะ
อืม
บ่ไฟตาพ่อตา ไฟไฟบ่มีพ่อตาไฟ
ไฟบ่แจ้ง
อืม
เดี๋ยว
เออคือคือ
ของห้องมันเหลืองโพด
เอ๊ะ
มันเหลือง
เหลืองเฮ็ดบ่
แต่ว่าดีเฮาเห็น
ปิดเลยปิดเลย
ดีเฮา
ปิดเลย
อืม
มันอาจจะ เออ นี่แหละได้ก็ชัด แสงสว่างกับกระดาษขาวมันบ่ค่อยถือกัน
มันคือหลายที่ดอกมันจุดออกก็บ่หลายตัวพอดี
ค่ะค่ะ
ครับ อันนี้มุมนี้คือมุมเน้นแมันบ่พอ
มุมมุมหลักมัน
มุมหลัก
อืมมุมหลักจะมีมีสิทธิ์ออกได้ทุกตัวแต่ว่าที่จุดให้ตัวได้ไม่แห้ง
ครับ
อืม
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องฝนพาโชคนะครับช่องทางผิดช่อง สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องฝนพารวยครับมื้อนี้ก็มาอยู่ที่บ้านของคุณตาทองสุขนะครับก็จะมาติดตามหาแนวทางนะครับเด็ดๆนะครับนำไปฝากให้ท่านผู้ชมได้ไปชมกันนะครับก็รอติดตามรอชมไปพร้อมกันนะครับ
อืมไฟบ่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องฝนพาโชคนะ นะครับน้องสู่น้องสู่ต้องสู่นะครับมาตามหาแนวทางนะครับต้องตรงไปนะครับ
อันนี้เป็นเลขกันเด้อด้านนี้เด้อ
ครับ
ค่ะพ่อ
มันก็บ่หลายตัวดอกจุดให้
ครับบ่หลายดอกครับ
เลขกัน กันเพื่อว่านี่สิกันบ่ออกตัวนี้ก็สิมาออกตัวนี้
ครับ
ครับ
เขาว่ากันรู้จักอยู่บ่
ครับ
บ่มันกันบ่ให้ซื้อเด้อ เลขกันนั้นมันไปเบิ่งมานะบ่ซื้อก็มี
อ๋อ
กันบ่ให้ซื้อพะนั้นคนมันยังเข้าใจจังซั่นบ่
อ๋อ
ครับ
อ่าอันนี้บ่มา อันนี้มาเขาว่าเลขกัน
กันให้ซื้ออันนี้นะพ่อ
กันให้ซื้อ
กันให้ซื้อนะคะ FC กันให้ซื้อ
กันบ่ออกตัวนี้ก็นี่มาออกตัวนี้ ได้ยินบ่ล่ะอ่าบางคนบ่เข้าใจเลขกันเขาหมายความว่าจังได๋พะนะบ่ให้ซื้อพะนะมันสิไปได้บ่ลางคนเข้าใจจังซั่นเด้
ครับ
ครับ
ว่ามาเนี่ยว่าผู้คนก็ฝึกที่นี่ล่ะใหญ่แล้วก็ได้
อืม
เนาะแล้วสิว่ากันช่วงเดียวเนาะเดี๋ยวบ่หลายตัวดอกเลขกันก็ได้บ่มามันก็ต้องมาล่ะคันบ่ออกนี่ก็ต้องมาออกนี่เท่านั้นล่ะมันสิหนีไปไสเรียกหนีไปบ่รอดเฮาดอก
ค่ะ
ตายเสร็จย้อนเฮาหลงว่ามันก็ได้
อืม
ไปบ่ม่อมดอกแม่นบ่พ่อ
บ่ไปรวดว่าซั่นเก่งเรียกกันนี่หลายตัวนิดหน่อยแล้วก็บ่เพียง
อืม
กันไว้ มันจังบ่เสียชื่อเสียงเฮาเนาะ
จ้า จ้าพ่อ
อืมเดี๋ยวสิว่าบอกเลขบ่ถูกก็ว่า
ค่ะผู้อั่นผู้จอบถามไม่ซัวหำนี่เสียใจโลดเนาะ
เสียใจโลด
เสียใจเลย
ชั่วเสียเดียวก็โลด
อืมบ่ได้ซัวดอก
มันมันชั่วมันเจ็บ
จอบมานี่หลายสิบปีแล้วบ่ได้ซัวจักเทื่อ
บ่คือทุกงวด
อืมถูกทุกงวด
เนี่ยซื้อให้ซื้อรัฐบาลอย่าเถียงเถอะเนาะ
ค่ะ
มันสิคือจังนั่นโพด
เขียนลายเซ็นนั่น
อืมอืม
ใหญ่เพียงแล้วเนาะ
อืมเอาแต่ลายเส้นก็พอพ่อ
ได้เจ็ดเนาะ
อืม
ลายเซ็นของคุณตานะคะถูกมาแล้วหลายงวดนะคะ
คุณตาครับ ผมมารุ่นหมู่อันใดกันอันใดเด่นนี่ครับแถวใดกันนี่ครับ
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับของ ช่องของดาด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
บ่เมืองบ่ตาจุดให้
ว่า
มาทีหลังไม่รู้
ร่วม มาที่หลังของกติมาฮอดนะครับ
นี่
แถวแถวใดกัน
ซุ่มจุดนี่ซื้อเอาซุ่มบ่จุดก็อย่าซื้อยังบอกน่ะ
อ๋อช่วงจุดนี่ซื้อเอา
อืมมันสินี่แหละก็สิได้หาอยู่ได้
อืม
เนี่ยซุ่มจุดเนี่ยซื้อหัวใจอยู่บ่
โอ้ช่วงจุดนี่ให้ซื้อเอาเบิดเลยบ่ครับ
อืม
จุดหลายซื้อหลายแมันบ่
จุดหลายซื้อหลายซื้อจุดน้อยซื้อน้อยบ่จุดบ่เอา
อ๋อค่ะไม่จุดไม่เอานะคะ
บ่จุดบ่เอานะครับเนาะ อืม
นะซื้อไว้บัดนี้
แสดงว่าสี่เจ็ดนี่มาแห้งจนจุดหาจุดเลย
อืมเอาไปปันกันบ่เนี่ย
เอาไปปั่นกันนะครับเนาะ
อืม เอาบ่หมายที่ธนาคารหาสืบ
บ่ยากเขาเจ้าขอมาแล้วพ่อ
โอ้บ่ยากหรอก
อืม
เอาคุณพ่อเขียน
พอใจกันดีตัวมาลายเทเนี่ยตัวเดียวบ่เจอเลขที่บ่จุดคือมีสามมีห้ามีแปดมีเก้านะแต่ว่า
บ่ยาก
แต่ว่าระมัดระวังเอา
โอ้ให้ระมัดระวัง
เลขที่ลอยเลยขึ้นเนี่ย
นี่คืออะไร
ครับ
แต่ว่ามันประกอบมันปีละ
ครับ
มีหมด
อืม
หนีไม่รอด
หนีไม่รอด
ตัวได้เป็นใจกี่ร้อยโมพ่อตา
มีสามมีห้า
อืม
มีแปดมีเก้า
อืมตัวสิจอบกี่ร้อยเนาะ
หาที่ลอยเขาหาลักขโมยเขาเก่งเนี่ย
อืม
หาไปแอบซอกนอนน้ำซุ่มจุด
อืม อืม
แต่ว่ามันก็มาเริ่มมาไว้ทีแล้วล่ะ
อืม
กันมันไว้เห็นไหมเช่นแปดมามาสามมามาเช่นแล้วเรียกว่าหกสามเนี่ยเห็นไหม
โอ้กันไว้
อืม
ครับ
นะแปดมามาที่สองแปดเห็นไหม
อืม
ครับ
เอาที่ที่เป็นหลักสองแปดเห็นไหม
อืม
ครับ
เก้าบ่มาที่เก้ามันนี่บ่มีเลย
อืม
เจ้าเสร็จไปนอนในพอได้เก้าก็ได้
โอ
อืม้
เก้าจักสิไปนอนอยู่ไสที่นี่เนาะครับเนาะ
ลักเลขวันที่หนึ่ง
โอ้
ออกนี่เลยเลข
อืม
ปั๊บแปบปั๊บแปบออกนี่
โอ้รางวัลที่หนึ่งอยู่ในนี่เลยบ่ครับ
อืมปั๊บแปบปั๊บแปบบนล่างอยู่นี่เลย
โอ้สาธุให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภเด้อปู่เด้อ
อืม โซ่เลยพ่อวันนี้โซ่พ่อ
เอา ไปปั่นกัน
พ่อพ่อจ๋าจับใส่ทั้งข้างๆพ่อเอ
เออไปถอยไปถอยไป
อนี่ของ พ่อตาของ
ตั้งแต่นามือนี้นะครับเนาะตามตามสัญญาคุณตาบ่ได้ตัวบ่ได้ต้มผู้ใดนะครับทำตามสัญญานะครับ
อืมเข้าใจเรื่อง เอาไปเผยแพร่ให้ทั่วประเทศเลย
ครับมื้อนี้คุณตาเพิ่นสัญญาไว้แล้วครับ
ให้เพิ่นถือนำทั่วประเทศเฮาจะสิมีชื่อเสียงบ่บ่แพงดอกให้ไปไปแจกกัน
ครับ
บ่ได้ออกไปนอนทับเด้อให้ไปซื้อเด้อเนี่ย
ครับ ครับ
อืมมันต้องคนเอาไปนอนที่หัวบ่มีประโยชน์เลยนะต้องเอาไปซื้อ นี่แหละตัวเงินตัวทองของเจ้าอยู่บ่
อืม
ครับต้องเอาไปซื้อนะครับเนาะ
ต้องไป.